คุณเคย อะไรวะ คุณเคยเขียนตามคำบอกหรือเปล่า และเกมนี้มันให้เขียนตามคำบอกเว้ย เออว่ะมันคิดได้ไงอ่ะ โอเค
คำของคุณคือ ประชุม
ประชุมว่ะ เออมันมีปุ่มปิดเพลงไหม ไม่ชอบเลย เพลงภาษาไทยด้วยเอ้ยประชุม ใครเขียนต่อวะ โอ้ไม่ใช่ผม
กระถาง
อ๋อนี่เราสามารถเลื่อนปิดได้ ปิดแม่งเลยเอ้ามีคนตายเอากระถางกะมันน่าจะไม่มีรอเรือนะอุ้ยตากูเชี่ย
สะกดคำว่า นักเรียน
นักเรียน นักเรียนเรียนไปเป็นไงมันง่ายเกินไปปะวะ โคตรชิวอ่ะเฮ้ย
สะกดคำว่า สงสัย
สงสัย เออง่ายจังเออสงสัยถูกไป ภาพมันไม่ชัดว่ะ ปรับได้ปะ
คำของคุณคือ
ปรับสุด
นักเรียน
นักเรียนอีกแล้ว ว่ามันแหลกอะ สวยแล้วไง ขอปรับต่ำก่อนเฮ้ย
คำของคุณคือ
คือ
ภูมิประเทศ
เชี่ยภูมิประเทศ ภูมิประเทศ แบบนี้เออเป็นไงก็ยังตึงอ่ะภาษาไทยเกรด 4.88 ไม่มีหรอกเกรด
คำต่อไปคือ
4 นี่แหละ
รังเกียจ
รังเกียจเออง่ายๆ เฮ้ยผิดเพื่อน อะไรอะรักหรือเปล่านะอ๋อรัง เฮ้ยมึงถูกได้ไงวะผิดแน่นอนชายคนนี้
สะกดคำว่า โครงสร้าง
โครงสร้าง คำว่า
สะกดคำว่า ลักษณะ
ลักษณะ ชิวๆครับ ลักษณะ โอเคเฮ้ยมันมีตรงนี้บอกว่ะ เออง่ายกูถือว่าง่าย อะไรอะซานตาคลอสเฮ้ยมันเป็นห้องเรียนไทยเลยนี่หว่าเฮ้ย
คำตอบ สะอาด
ฮะ สะอาด เออว่ะคือ
ตัวอย่าง
ตัวอย่างนะ ง่ายๆ ไม่เขียนอย่างเงี้ยแหละดีเลยอ่ะ เฮ้ยเขียนแล้วเขียนแล้วโอ้โหถูกด้วย อากู
คำต่อไปคือ
อะไร
บรรลุ
บรรลุเหรอ บรรลุเขียนไงวะเฮีย นี่แบบเออใช่ใช่สวย บรรลุ
คำของคุณคือ อุตุนิยมวิทยา
ฮะ อุตุอะไรนะ นิยมวิทยา โหคำยาวก็มีแม่งสวยละ กูตายแน่เลย โอ้มี fast mode ด้วยเออว่ะไม่แหลกนะ เออแถมสว่างขึ้นด้วยอ่ะเอาโหมดนี้แล้วกัน
สะกดคำว่า
ว่าฮะ กะอะไรนะ สวยแล้วมึง กะอะไรอ่ะกระติกเหรอ กระตุก กะอะไรน่ะกูมองไม่เห็นนะกระตุ้นอ๋อกระตุ้น
สะกดคำว่า
ว่า
เร้นลับซับซ้อน
ฮะ เล้นลับ เล้นลับ ลับ ซับซ้อนอย่างนี้ปะ แม่งคำโคตรยาวไปไอ้ทั้งถูกว่ะก็ถูก <laughs> ตามึงแล้วน้องชาย
คำต่อไปคือ จรรยาบรรณ
จันยาบันนะ เออลืมละเขียนไงว่าจันยาบัน เฮ้ย แบบนี้คนไทย 100% แน่นอนแหละคือมันยังมีคนอังกฤษมาเล่นหรือเปล่าแต่แบบนี้คนเล่นน้อยมากนะมาอุดหนุนกันได้นะครับ แมปชื่อว่าอะไรวะเอา เรียบร้อยสวยสวย2-2เอ้ย1-1แล้วไปไปไปตายไป
สะกดคำว่า Skibidi Toilet
ฮะ Skibidi Toilet ไอ้เชี่ยเงาฮาแล้วแบบนี้ หรือมันมีคนเขียนวะ เอาวิกิพีเดียอะไรนะ สวยกูชนะ เย้ winner ดีนะกูไม่ได้คำว่า Skibidi Toilet อะ โอ้มีโหวต map ด้วยเอาคุกคุกคุกชอบคุก เอาคุกดีกว่าเพื่อน อะไรอ่ะเออเอานี่ก็ได้น่าอายดีแม่งอยู่ด้านบนนะ โอ้ map นี้ก็1 2 3 4 5อ๋อ5คน
สะกดคำว่า
ว่าอะไรอ่ะ
ขนมปัง
ขนมปังโอ้ชิวๆอ่ะเออด่านนี้มองเห็นง่ายอยู่นี่หว่า ขนมปัง ถูกไหมเนาะ ตาแรกก็ตายเลย ตาใครตาไอ้มันม่วงนี่ใช่ไหมทานอสไปทานอส
คำต่อไปคือ สักพัก
สักพักโอ้ชิวๆเออนั่นแหละนั่นแหละเออเก่งว่ะเฮ้ย เออแบบนี้มีเปิดไมค์ด้วยแต่กูไม่ได้สมัครไมค์
สะกดคำว่า
ทำไงดีวะ
ละเอียด
ละเอียดโอ้ง่ายๆ เฮ้ยผิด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 แล้วผิดแล้ว เออเออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละเอ้ยโหดว่ะเฮ้ย ตากูละอย่าคำยากนะไปไปไป
คำของคุณคือ
คือ
ตัดสินใจ
โอ้ง่ายๆ ตัดสิน ใจ <laughs> ราชาไม่หวั่นไหว ราชาไม่โลเล
สะกดคำว่า คุ้มค่า
คุ้มค่ามาก คุ้มค่าเอ้ยเอ้ยมึงเขียนได้ไงวะทำไมมึงไม่ตุยอ่ะ
ติดต่อ
ติดต่อ อ๋อ ง่ายๆเว้ยนี่มันเขียนเร็วจังวะ
สะกดคำว่า ระดับ
ฮะระดับ อ๋อง่ายๆ มาตาผมและ จะได้คำว่าอะไร
คำต่อไปคือ นักเรียน
นักเรียนโอ้โห ชิวๆอ่ะ นักเรียนเอ้ย อย่าเขียนผิดนะพี่ นี่ไง เราสามารถทำอะไรบ้างแบบนี้ โอ้ ไม่มีอะไร เปลี่ยนมุมมองได้ไหม
คำของคุณคือ สะสม
สะสม โอ้ มันง่ายเกินไปวะ เดี๋ยวมันเป็นเลเวลวะ เฮ้อ
สะกดคำว่า
มึงพูดได้ไง มึงหันหลังพูดอย่างนั้นอะ
อันตราย
อันตรายว่ะ อันตราย อันตราย โอ้ ง่ายมากเลย ตากูแล้ว โอ้ย ถ้าเป็นพูดอย่างนี้แล้วคนเยอะๆนี่อายตายเลยนะ
สะกดคำว่า สนามเด็กเล่น
โอ้ ชิวๆ สนามเด็ก เล่น โอ้โห จะเอาอะไรมาเทียบกับเกรดภาษาไทยเกรด888วะฮะ เออ
คำของคุณคือ
คืออะไร
ร่างกาย
ปฏิทินวะ เขียนไงวะ ปฏิทิน เออ นั่นแหละ โอ้ ผิดเหรอ เออ ดีละ ไม่ใช่ผมตอบ ไม่งั้นผมตอบไม่ได้แน่เลย
คำของคุณคือ ตระหนัก
ตระหนัก ตระหนักนะ ตระ ไม่ใช่ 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 ตระ ตระ ตระหนัก ไม่ใช่ เออ ไปยอมไป 2 วิสุดท้าย ไม่ทันแน่นอน แย่ เชี่ย คำเริ่มยากแล้ว คำอะไร
สะกดคำว่า สังเกตการณ์
โอ้ ง่ายๆ สังเกต อ๋อ การเหรอ เขียนไงวะ เฮ้ย สังเกตดูการอะไรอะ สังเกตการ นี่ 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 เอ้า กูตาย โอ้ ไม่นะ และใครที่อยากมาดูไอคิวตัวเองสามารถมาเล่นแบบนี้ได้ เออ โอเค คลิปนี้พอเท่านี้ก่อน ไปแล้ว